สวัสดีจ้าพี่น้อง พาอีแม่เพิ่นมากินยามแลงคือเก่าจ้ะ ส้มตำ ส้มตำใส่บักกอกเราเนี่ย เอ้า แซ่บนำกัน ข้าวปุ้นลวกมาเรียบร้อย อืม
ใส่ส้มผักนำติ
แม่น ใส่ฮอดถั่วงอกยาย
อืมอือ
เหมือนตำซั่วอย่างเงี้ย แต่ว่าหล้าย้านแม่เผ็ดหล้าก็เลยบ่เอาเส้นใส่นำ แม่นบ่ซั้น
มันยากแท้ อืม กินได้บ่
ยายสาวมาจั่งซี้เลย ใส่จานเลย
เออ
เชื่อล่ะ อืม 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 พี่น้อง เส้นคนละข้าง อืม อืม นี่ยายเจ้าต้องม้วนแบบข้อย อื้อฮือ อ
ถั่วพูมา
ืม
เหลือโตนเนาะ
มันเหลืองแล้ว ซื้อมาจากแมคโครมื้อนี้เดะ ว่างใดนี่
บ่แม่นที่แม่ซื้อนั่นติ
อือ ของแม่ซื้อแล้วกินเบิดแล้วแหม ก็อยากกิน เห็นมันเหลืองอยู่นั่นล่ะ อืม ผักสลัดพอ ยำง่ายอยู่ยาย อืม แซ่บ
มันกินบ่ได้ดอก
อืม
อืม ดึงก็สิบ่ขาดเส้นก็ดาย พู้นน่ะ
อื้อฮือ
อือ
มั่นใจติแม่
อืม มันบ่ขาดแหม
อืม แซ่บตั่วล่ะ กินไป หิวข้าว อืม
ย้านแต่มันออกดังหั้นล่ะสิ
ใส่บักกอกแซ่บแซ่บ
อืม มันหวาน
เนาะ
ส้มหวานหวาน
อืม ส้มหวานหวาน ใส่ส้มผักก็แฮ่งแซ่บไปอีก ผักกาดดองแม่บ่แม่นส้มผักนะเว้าผิดอ่าซื้อมาเป็นถุงนั่นแหมผักกาดดอง แต่ว่าแบบที่เขาซอยอืม
เปลือกบักกอกนะ
อืมแซ่บจ้ะพี่น้องนั่งกินแบบบ่อายผู้ใดเลยหน้าบ้าน <laughs> ป๊าดยายเดี๋ยวมึงจ้องในกล้องเจ้าคือผู้งามปล่อยลอยแท้ยายแม่ๆเพิ่นถามว่าอายุจักปีกี่ขวบแล้วคะ
สามสิบหกปี
<laughs> หกสิบสามปีจ้ะพี่น้องเอ้าหมาก็เลยได้เงินผู้เฒ่าแล้วล่ะจ้ะเดือนละจักบาทก็ยายหกร้อย
หกร้อย
รัฐบาลมีโครงการสิให้เพิ่มบ่
บ่ บ่มีเงินรัฐบาล
อืมหกร้อยก็ถือว่าน้อยอยู่เดะเนาะแม่เนาะแต่ก็ดีกว่าบ่ได้จ้ะ
อยู่ก็บ่ได้
อืมอืม
ย้านเพิ่นบ่ให้อยู่
จอบฮ่อมๆแม่นบ่มันเข้าเละเข้าบัญชีไป
วันที่สิบนี่เข้าแล้ว
อืมกับเงินอิหยังก่อน้อที่ว่ามีนาแหมแม่นั่นล่ะมันค่อยได้หลายผู้ใดมีนาเกษตรกรมันค่อยได้หลายอันนี้ไร่ละพันแม่นบ่
ได้ปลายปี
อืม
แต่ว่าปีนี้ย้านบ่คืออยู่ ยากนำเงินหมื่นล่ะ
อืมดิจิทัลน่ะนะ
แม่น
บ่ได้ดอกมันหลายแนวอืมน่าแซ่บแม่บ่แม่นว่าหลาหิวข้าวแรงแล้วบ่ทันได้กินข้าวอยู่ขาวมาถูหยังอยู่นี่ อืม ลืมกินผักเลย
บ่กล้ากินน้ำมันขม
หือ ไม่ขมแม่ อร่อย
โอ๊ยเนาะ หั้นว่าซื้อมามื้อนี้ตะเหลือโตนน่ะ
บ่ขมอีหลีผักอันนี้
บักถั่วพูแต่กี้ยายก็ปลูกเดะ
ปลูกยาก อืม เครื่องเดะนี่จ้ะพี่น้อง อืม รับผิดชอบไผรับผิดชอบมันเด้อยาย ฝั่งไผฝั่งมัน
ฝั่งนี้หมดแล้ว อย่าเคลียร์มาพี้นะ
อ้าว อือ มันก็ตำซั่วนี่แหละ แต่ว่าหล้าบ่ได้เอาข้าวปุ้นใส่ แยกข้าวปุ้นให้ซื่อซื่อ แซ่บแรง
กับถั่วพูกรอบอยู่
อืม กินเบิ่งไป
บ่
บ่ขม บักยอดผักไส่ขมกะด้อหั้นกินได้ยาย
มันบ่ขม
อืม อันนี้ก็บ่ขม จืดเจ้อเลยอยู่
นี่คือแกงเห็ดนะ
อืม <laughs>
ไปเก็บเห็ด เอาเห็ดถ่านมา พอมาแกงแล้วมันเป็นสีดำแล้ว ซิมก็บ่ซิม ให้พ่อเจ้ากิน
อืม
หวังดีเดะ
ให้อีพ่ออืม ให้อีพ่อเพิ่นกินก่อน
อืม
เพิ่นว่า เอ้า เจ้าคือเป็นจั่งซั้น เอ้า
เป็นหยังไป
ถ้าพ่อเจ้าเป็นหยังไปแม่ก็พาไป
สิมีคนขับรถพาหาหมอแหละ ซิมก็บ่ซิมมาเด้อกินเด้อกินเด้อซื่อซื่ออยู่ นั่งคิดไปคิดมา โอ๊ย เห็ดถ่าน
แม่เลาลืมว่ามันเป็นเห็ดถ่าน
พ่อแม่หัวเราะที่เห็นใน TikTok เพิ่นแกงเห็ดไหมเอาไปให้พระฉันก่อนพระบ่ฉัน
อืม อืม
พระแล่นหนีก็เลยคิดพ้อ
ขมบ่ กินเบิ่งไป
บ่ขมกินแล้ว
อืม บอกแล้วมันบ่ขม กับผัก อั่น สลัดคอสแหมยาย สลัดคอส อืม แซ่บ
บักถั่วพูก็เลยโตนเนาะ อื้อหือ
อยู่แมคโคร ก็เห็นอยู่ว่ามันเหลือง
มันซ้ำ
อืม แต่ว่าหล้าอยาก เผื่อเวลาเฮ็ดกินแล้วอยากจั่งซี้นะ อืม แซ่บ เอาเฮีย
อืม
อืม มีคนอยากกินนำ แซ่บแรงพี่น้อง
ทางข้าวปุ้นทันหมดเดะทาง
อุตส่าห์ต้อมเฟียงไว้ ตาดีแท้ ยายกินบ่เถาะยายมันสิอ้วน เหลืออยู่หิมีหนึ่ง อืม พี่น้องมาให้กำลังใจอีแม่บักหลายเด้อ
อือ น้อยน้อยมันโตเนาะ ว่าจะบ่หมด
แซ่บ จริงๆมันบ่หลายดอกจ้ะแม่อยู่ในนี่ หลาใส่เครื่องหลายหลาใส่ถั่วงอก ผักดอง แล้วก็เครื่องแล้วก็ลวกข้าวปุ้นคนละฝั่งพี่น้องจ๋าเอ้ามื้อนี้ก็มากินแซ่บๆยามมื้อแลงให้พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเบิ่งเด้อแม่ๆก็อย่าลืมจัดนำกันเด้อค่ะตำใส่บักกอกมันแซ่บจ้ะแม่บักพริกสี่หน่วยน้อยหนึ่งเพราะว่าอีแม่เพิ่นบ่กินเผ็ดนะจ๊ะเอาพบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า